สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนเป็นช่องที่หยิบยกเอาไม่ว่าจะเป็นประเด็นกระแสต่างๆ ที่เกิดขึ้นในทางสังคม มาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนั่นน่ะนะคะ พี่น้องขาแวดวงหมอลำเจ้าค่ะตามติดตามกันนะคะ เป็นคู่ที่ถือว่ามาแรงในขณะนี้แล้วกันน่ะนะคะ พี่น้องคะคู่จิ้นคู่จริงคู่ ชีวิตอะไรอย่างไรตามที่สังคมเขาติดตามอยู่ก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นคู่จริงหรือไม่จริง หรือจะเป็นคู่ จิ้นหรือจะเป็นคู่กระแสหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปแหละนะคะ พี่น้องขามาดามหน่อยกำลังพูดถึงว่าเหตุผลแค่นี้ไหมที่ทำให้บอยศิริชัยถึงขั้นเอ่ย ยอมหลีกทางนั่นแหละค่ะพี่น้องขาก็เป็นที่กระแสฮือฮามาช่วงหนึ่ง เมื่อหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องบอยศิริชัยเองก็ออกมาพูดในทำนองที่ยอมหลีกทางอย่างนั้นก็แล้วกันน่ะนะคะ เพราะว่าอะไรคะพี่น้องขามาช่วงหลังนี่ก็ถือว่าเป็นปีแล้วละตอนนี้น่ะนะคะ มาถึงตอนนี้เป็นคู่จิ้นคู่จริงที่เป็นไปได้แค่ไหนอะไร ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ล่ะค่ะพี่น้องว่ากรณีของน้องบอยศิริชัย ผู้นำทีมงานหัวหน้าวงอายุน้อยร้อยล้านนี่แหละค่ะพี่น้องร้อยล้านพันล้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบอยศิริชัย กับแอนอรดีซึ่งหันมาคบกันเป็นจริงจัง แล้วก็มีการเปิดตัวกันมาก็ตีสักประมาณ1 ปีที่ผ่านมานะคะพี่น้องแล้วก็เมื่อเช้าก็มีการขึ้นบ้านใหม่ของน้องแอน ก็มีการผูกแขนไม่ว่าจะเป็นบอยเองแอนเองก็มีการผูกแขนขึ้นต้นขึ้นบ้านใหม่ก็ถือว่า happy ending ก็แสดงความยินดีไปกับทั้งสองท่านนะคะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่น่าสงสัยอยู่นั่นแหละเอ๊ะขึ้นบ้านแอน แต่ผูกแขนสองคนอย่างที่บ้านนะพี่น้องเนาะอันนั้นก็คือโอเค แสดงความยินดีดีใจ เป็นคู่รักคู่จริงคู่อะไรอย่างไร ตามที่เป็นข่าวเราก็ มันก็ยังไม่มีอะไรที่เสนอ100%ว่า มันสามารถจะเป็นคู่จงคู่จริงกันได้หรือไม่อะไรอย่างไร และที่สำคัญก็คือ การที่หันมาคบกันนี่ก็ถือว่าดังเปรี้ยงปร้างดังก็ดังสองทางอย่างที่ว่าด้านเห็นด้วยเห็นต่างก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะแต่คราวนี้ค่ะพี่น้องในส่วนที่เหตุผลแค่นี้ไหมที่หม่อมแม่เองขึ้นหัวข้อนั่นแหละค่ะพี่น้องสืบเนื่องมาจากกับช่วงหลังเนี่ยก็จะมีคนแซวคนนู่นคนนี่ว่าเป็น เรียกพ่อเรียกแม่เรียกน้อง โรเล็กนู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะเป็นเหตุการณ์เป็นการกดดันหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องขาถึงทำให้น้องบอยเองออกมาทำคลิปแล้วก็มาเผยให้เราฟัง หลายคนก็มีการแชร์คลิปนี้ หลายคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงอย่างที่ว่าหนึ่งในนั้นหม่อมแม่เองก็อยากจะเอามาถือว่า ใช้คำว่าแค่นี้ไหมอย่างนั้นแล้วกันนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ากับการที่ไปออกสื่อที่ไหนไปออกด้วยกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรคนเห็นด้วยเห็นต่างมันมีเป็นปกติอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะแต่หนึ่งในนั้นก็คือมีการที่พูดถึงกันบ่อยๆน้องโรเล็กโรเล็กประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องมันก็ทำให้ เกิดการที่ เปิดตัวกันออกมาทำให้น้องบอยกดดันหรือเปล่าเพราะว่าน้องบอยมีการออกมาทำคลิปว่ายอมหลีกทางนี่แหละค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไปเข้าโรงพยาบาลพอผ่าตัดน่าจะเป็น อะไรนะท้องนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะตอนนั้นน่ะหมอแม่ก็ลืมแล้วว่าผ่าตัดเรื่องอะไรไม่แน่ใจผ่าตัดท้องของน้องบอยนั่นแหละค่ะแล้วก็น้องบอยเองเขาก็บอกว่าเขาได้เข้าไปปรึกษากับทางหมอว่า เขาเป็นโรคพวกนี้อะไรมีการพวกนี้นั่นน่ะเขาจะมี เขาเรียกมีลูกได้ไหมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะจะมีลูกสามารถที่จะมีลูกได้ไหมประมาณเอาพี่น้องเนาะแล้วก็ทางหมอทางพยาบาลเองเขาก็คงจะไม่ได้ตอบอะไรมากมายหรอกแต่น้องบอยแค่ก็คิดไปเองประมาณว่าถ้ามีลูกไม่ได้อย่างนี้แล้วกันเนาะพี่น้องถ้ามีลูกไม่ได้ก็จะเป็นคนยอมหลีกทางให้แอนเองเพื่อที่จะให้แอนไปเจอผู้ชายคนใหม่ซึ่งสามารถที่จะมีลูกให้ได้จะเป็นการที่เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีครอบครัวนู่นนี่นั่นมันก็หมายถึงว่ามีลูกนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่เป็นเพราะว่าน้องบอยเองอาจจะได้ไปฟังคนนู้นคนนี้มาหรืออาจจะไปถามหมอหรืออาการของตัวเองอาจจะเป็นการส่อแววว่าอาจจะมีลูกให้ไม่ได้มันก็เลยจะกลายเป็นว่า ด้วยความแมนของเขานี่แหละก็คงจะเป็นฉันไม่กักเธอไม่รั้งเธอนะ หรืออะไรอย่างไรเพื่อที่จะให้เธอไปเจอคนใหม่เพื่อที่จะมีลูกมีเต้าครอบครัวจะได้สมบูรณ์แบบนั่นคือสิ่งที่น้องบอยเองเขาก็พูดไว้นะคะพี่น้องคะแต่ถ้าพูดถึงว่าเหตุผลแค่นี้ไหมหม่อมแม่ก็อยากเผือกต่ออีกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคือการที่สมมตินะโอเคแมนแมนเข้าใจ ว่าถ้าไม่มีลูกให้ถ้าไม่สามารถที่จะมีลูกให้เขาอาจจะรู้อาการของเขาเองภายในอยู่แล้วว่าโอเคอาจจะเป็นการที่ไม่สามารถที่จะมีลูกให้อะไรอย่างไรก็คงจะไม่อยากจะรั้งนั่นก็คือเป็นความคิดของคนที่แมนแมนความคิดที่ รักการแสดงความรักการคำว่ารักมันก็มีหลายทางในการแสดงความรักเนาะพี่น้องเนาะแต่หม่อมแม่นี่จะคิดอย่างนี้ว่ากับการที่สมมติว่าไม่มีลูกจริงมันก็ไม่ได้จำเป็นถึงขั้นที่จะบอกว่ายอมหลีกทางนะถ้าจะพูดตามจริงการที่คนที่อยู่ด้วยกันหลายคู่ที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะมากมายเขาก็บางคนก็ฝ่ายทางผู้ชายเป็นหมันหรือไม่ก็ผู้หญิงเป็นหมันหรืออะไรทำนองนี้หรือไม่แข็งแรงมันก็ไม่สามารถที่จะมีลูกได้มันก็มีตั้งหลายคู่แต่ถ้าจะมาเอาแค่เหตุผลเดียวที่บอกว่ายอมหลีกทางถ้าเช็คดูแล้วถ้าอยู่ด้วยกันแล้วอาจจะปล่อยหรือไม่มีลูกเต้าแล้วก็ทำให้บอกว่าถ้าไม่มีแล้วจะยอมหลีกทางให้แอนไปในทางที่ ทำให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบหมอแม่ก็จริงๆแล้วไม่เห็นด้วยหรอกค่ะพี่น้องค่ะว่ากับการที่ไม่สามารถที่จะมีลูกได้แล้วก็ต้องเลิกกันหรือไม่ก็ convert กันหรืออะไรมันต้องมีอะไรสักอย่างหรือ นู่นนี่นั่นในส่วนตัวของเขาเองนั่นแหละเพียงแต่ว่าการเข้ามาช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ กระแสสังคมกระแสที่แรงสนับสนุนเผอิญเข้ามาต่างคนต่างมีแรงเชียร์มี FC เข้ามาแล้วก็เข้ามาหากันแล้วก็จบเหมาะว่าถ้าเข้ามาหากันแล้วมันก็คือเป็นการที่มี FC เพิ่มขึ้นมี ผู้คนติดตามมีผู้ให้กำลังใจมากมายเรื่องการเงินการทองก็มีเยอะแยะมากมายก็คงจะไปตรงนี้ก่อนเป็นจิ้นไปตรงนี้ก่อนหรือเปล่านะคะพี่น้องคะแต่ถ้าความเป็นจริงพูดเผื่อไว้แบบนั้นถ้าพูดถึงแฟร์สำหรับน้องแอนไหมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แฟร์หรอกค่ะพี่น้องว่ากับการที่เราเข้ามาตรงนั้นเข้าใจอยู่ผู้หญิงก็อยากมีครอบมีครัวมีลูกมีเต้านั่นแหละแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้ามีเหตุผลอื่นล่ะหมอแม่จะมองอย่างนั้นนะคะถ้ามีเหตุผลอื่นล่ะเช่นอาจจะมองว่า เราคบกันมาเพื่อจิ้นหรือเปล่าเราคบกันมาเพื่อนู่นเพื่อนี่อะไรยังไงหรือถ้ามาดูอาการแล้วต่างคนต่างมีแบล็คต่างคนต่างที่มี list ของตัวเองว่าเป็นแบบนี้แบบนี้มันก็เข้ากันไม่ได้หรือมาศึกษาดูแล้วว่าอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ไปอาจจะมีคนเบื้องหลังข้างหลังอยู่อะไรทำนองนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือมันไม่มีใครไปรู้จริงเท่าเขาหรอกแต่ถ้าพูดถึงว่าแค่เหตุผลนี้ใช่ไหมแค่บอกว่าไม่มีลูกได้ ไม่สามารถที่จะมีลูกให้ได้ก็จะกลายเป็นว่า เลิกลาหรือก็เปิดทางแล้วก็ยอมหลีกทาง ถ้าเป็นหมอแม่วิจารณ์นี่หมอแม่ก็จะมองว่ามันไม่ใช่แค่เหตุผลนี้หรอกค่ะพี่น้องค่ะคนที่เขาอยู่กันไม่มีลูกมีเต้าก็มีอย่างก็คือยิ่งมีความรักความสุขไป มากมายแล้วก็มีหลายทางที่สามารถที่จะทำให้มีลูกมีเต้าได้มันก็เป็นไปได้แต่ถ้ามาตัดช่องน้อยแค่ปวดพอตัวอย่างเช่นน้องบอยออกมาพูดนี่ก็พยายามหลอกหลีกทางมองอีกทางหนึ่งก็จะเป็นการที่โอเคนะแฟร์แมนแมนว่าถ้าดื้อดันไปมันไม่มีลูกมันก็จะทำให้ครอบครัวของเขาไม่สมบูรณ์แบบก็เห็นใจทางผู้หญิงเขาประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ถ้ามาดูองค์ประกอบโดยรวมแล้วหมอแม่ก็มองว่ามันก็ไม่แฟร์สำหรับเขานะคะเพราะว่ากับการที่ถึงจะมีลูกมีเต้าอย่างเช่นน้องแอนก็ออกมาน้อยๆเหมือนกันออกมาถ้าได้ยินพูดแบบนี้มันก็มีการโมโหอยู่ดีแหละค่ะพี่น้องคะคือผู้หญิงที่มีสามีอะไรยังไงแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องโฟกัสว่าถ้าไม่มีลูกให้ได้ก็จะเลิกลามันก็จะไม่มีตรงนั้นหรอกค่ะมันก็ไม่ถึงขั้นว่า 100% ที่จะไปเอาตรงนั้นมาตัดสินไงคะพี่น้องค่ะซึ่งเราก็อยู่กันได้ด้วยความรัก ถ้ารักกันอุปสรรคแค่นี้มันไม่น่าจะทำให้เกิดปัญหายอมหลีกทางหมอแม่คิดอย่างนั้นนะคะพี่น้องคะใครจะคิดอะไรอย่างไรก็ อยู่ที่ การตัดสินใจของแต่ละคนนะคะพี่น้องคะแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นหมอแม่หมอแม่ก็จะมองแค่ว่ามันไม่น่าจะมีเหตุผลแค่นี้ไหมที่จะบอกว่าถ้าไปไม่รอดหรือไม่ไปต่อหรืออะไรก็คือยอมหลีกทางมันเป็นเหตุผลที่ ไม่น่าจะ <laughs> คือถ้าพูดจริงๆก็คือรับไม่ได้ในหัวอกของเป็นผู้หญิงอะนะคะพี่น้องคะก็รอดูว่าคู่นี้เขาจะไปอะไรอย่างไร แต่หมอแม่เห็นข่าวอันนี้แล้วก็อยากแค่เอามา ถือว่าเอามาวิจารณ์เท่านั้นแหละค่ะพี่น้องว่าเป็นอะไรมันไม่จำเป็นยังยืนยันว่าการที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันคำว่าเลิกลากันด้วยเหตุผลที่มีลูกให้ไม่ได้นี่หมอแม่ว่ามันไม่ใช่เหตุผลนั้นนั่นนะคะพี่น้องค่ะโอเค ก็รอดูต่อไปว่าก็ให้กำลังใจทั้งคู่ คิดว่าคงไม่มีปัญหา เพราะว่าทุกคนนี่ก็ทุกวันนี้ก็เรียกพ่อเรียกแม่พ่อบอยแม่แอน แล้วก็น้องโรเล็กนู่นนี่มีการเก็บเงินเก็บทอง เพื่อน้องโรเล็กส่งดงส่งดาวอะไรยังไงเยอะแยะมากมาย FC กำลังรออยู่ ก็รอดูค่ะพี่น้องขามันไม่น่ามันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่น้องบอยกังวล หรืออาจจะน้องบอยอาจจะรู้แล้วว่าเป็นปัญหานู่นนี่นั่น แต่ถ้าพูดตามจริงมันก็มีหลายทาง พอที่จะทำให้มีลูกมีเต้าได้ มันก็มีวิธีทำหลายทางอยู่นะคะ พี่น้องคะก็รอดูให้กำลังใจว่าในสิ่งที่ในเมื่อเปิดตัวอะไรยังไงรักกัน แล้วก็ความปังก็มานู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรก็ไม่อยากให้มีแค่เหตุผลเพียง ถ้าพูดถึงมาดามหน่อยนี่ก็จะบอกว่าถ้าหมอแม่พูดหมอแม่ก็จะว่าเหตุผลแค่นิดเดียว เหตุผลแค่นิดเดียว แค่นี้เหรอนั่นแหละค่ะพี่น้องแค่นี้ไหมนั่นแหละค่ะมันต้องมีอะไรเป็นเลสไนอยู่ข้างในหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือวิพากษ์วิจารณ์ไว้ ถ้าได้ดีไปดีมันก็โอเค มันก็ไม่ได้ไปเกี่ยวกับเหตุผลอื่นนะพี่น้องเนาะก็เอาเป็นว่าให้กำลังทั้งคู่ ให้กำลังใจทั้งคู่ แล้วก็ติดตามดูอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ก็ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะรอดูต่อไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ